เอาเลยครับผมช่องเรายังไม่หมดหวังนะครับผมก็แน่นอนผมก็สู้ต่อไปนะครับในทางที่ผมอยากสู้นะครับผมผมทำให้เต็มที่นะก็จะมีคอยคัตเดิลนะครับผมกับ God DeFi นะครับผมนำหน้าไปอยู่นะก็จะมี Hot Head นะฮะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับผม ตัวท็อปๆนะครับ แล้วก็พี่นัทเช้านี้นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็น Lady Crypto มั้ง เจ เอ็ม บี ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็เนี่ยช่องเรานะฮะติดอันดับนะครับผมหนึ่งในยี่สิบนะครับผมก็ถือว่าไอ้เหี้ยช่องเราแม่งก็มีภาษีว่ะไอ้ธรรมดาเว้ย <laughs> ว่ากันไปว่ากันไปนะครับผมอันนี้จะพูดถึงเรื่องนึงก่อนนะครับผมในส่วนของ DOSI นะครับผมอันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ DOSI เพิ่มเติม DOSI ไทยนะครับผมมี community แล้วนะครับผมเข้ามาได้นะครับผมและแน่นอนนะฮะสิ่งหนึ่งที่มีการอัปเดตต่อเนื่องนะครับผมก็คือคุณอยากจะได้รับอะไรจากมันนะครับผมแน่นอนที่สุดหลายคนต้องการอยู่แล้วนะครับผมก็คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดนะครับผมก็คือเงินรางวัลนะครับของขวัญนะครับผมแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับผม แน่นอนนะฮะตอนนี้ก็จะมีไอตัว NFT ที่ขายนะครับผมไอตัว gourmet นะครับ gourmet ตัวนี้เนี่ยมีเปิดไว้เปิด Public แล้วนะครับผมตอนนี้สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ on sale อยู่นะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับราคา เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะราคาไม่ได้เป็นมิตรเช่นอะไรเลยนะครับผมไม่ไม่มีความเป็นมิตรอะไรสักอย่างเลยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ Line Up Gourmet นะครับผมที่จะมาทำให้เรานะครับคืออะไรรู้ไหมครับผมมันมีรายละเอียดบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้อ่านหรือตกหล่นไปนะครับผมคือถ้าคุณมีไอตัวนี้ใช่ไหมคุณสามารถเข้าไปดูนะครับผมแล้วก็เข้าไปดู เขาจะเรียกว่าอะไรนะ กินหมอกมองบังอ่ะมองอัพมองอัพเหรอไอที่มันกินกินโชว์อ่ะมันจะมีการกินโชว์อยู่นะครับผมซึ่งคุณเข้าไปเข้าไปชมเข้าไปฟังนะครับผมแล้วมันก็จะแบบเฮ้ย ก็จะได้ไอตัวเห็นไอไอไอหาตรงนี้ไหมเห็นอาหารตรงนี้ไหมครับผมมันจะอัพมันจะอัปเดตนะอัปเกรดนะครับผมซึ่งใน roadmap ของเขาที่เขาวางไว้นะครับผมก็คือ benefit ที่เกิดขึ้นของ ไอ พี ที่เกิดขึ้นนะครับผมนั่นหมายความว่าไอตัวของที่คุณได้คุณจะได้ ไอ พี จากมันนะครับผมเอาไปทำสากกระเบือส้นตีนอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณนะครับผมแต่แน่นอนไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดขนาดนั้นนะครับผม สิ่งหนึ่งนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาคือ Meet Up Meeting นะครับผมซึ่งเราไม่ได้อยู่เกาหลีทำอะไรกับแม่งไม่ได้แน่นอนตัดทิ้งไปนะครับผมตอนต่อมาคือ Gourmet World ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากซึ่งมันจะรวมกับตัว DOSI นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าอันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับผมอาจจะมีร้านอาหารนะครับผมให้คุณไปตั้งอยู่ใน DOSI World หรือ Land DOSI นะครับผมอันนี้ในอนาคตนะถามว่าราคาในตอนนี้เนี่ยเป็น private ที่ Invity ที่เกิดขึ้นนะครับผม experience ที่ test space experience นะครับ ต้องบอกกันว่า มันไม่ได้ทั่วโลกนะมันอยู่ในเกาหลีนะครับผมซึ่ง คุณต้องบินไปเกาหลีเพื่อจะไปกินนะครับผมเผลอๆอาหารไทยอาหารที่อยู่ในเมืองไทยดันเสือก อร่อยกว่าที่เกาหลีก็มีนะฮะแต่ก็ไม่ เรารสนิยมไม่ว่ากันนะครับขออภัยด้วยนะฮะในส่วนนี้ แล้วก็สำหรับใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับผมจริงๆเราซื้อ Marketplace ในมือสองก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซีเรียสว่ากันอยู่แล้วนะฮะสบายๆนะครับผมต่อมานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง hellbound นิดนึงนะครับเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าไอ้ hellbound นะครับผมนรกส่งมาเกิดไอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ ผมหา hellbound แป๊บนะฮะนี่ก็จะเป็น Joy First นะครับผม ในส่วนของโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์นะต้องบอกก่อนนะครับผมว่า แม่งโคตรโหดอ่ะ ผมใช้คำนี้นะแม่งโคตรโหดจริงๆนะครับผม เอา page not found เฉยเลย here เฮ้อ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 เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ ผมเข้าใจว่ายังอยู่ใน hellbound Store โอเคอยู่ใน hellbound Original นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับ หลายคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ย hellbound จริงๆ แล้วแม่งคุ้มค่าหรือเปล่าวะที่จะเอามานะครับผม hellbound เป็นตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นโปรเจกต์ที่ ถูกสร้างเป็นหนังนะครับผมแล้วก็ตัว เออนั่นถูกแล้วล่ะแล้วก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในเว็บตูนนะครับผมที่ค่อนข้างดังฮ่อๆเลยนะครับผมเป็น Citizen คนหนึ่งนะครับผมอยู่ใน hellbound นะซึ่งแน่นอนนะครับผมใน Collection นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมเขาจะแบ่งนะครับผม ชัดเจนอยู่นะครับ General Citizen นะครับ Neutral Pseudo นะครับผม Arrowhead วี ไอ พี นะครับผมก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับผมแต่ roadmap ที่น่าสนใจตอนนี้เนี่ยก็คือ Eden NFT นะครับผมที่ AirDrop Holder ไปแล้วนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับผมตอนนี้อาจจะไม่ทันในการรับนะครับผมแต่ไม่เป็นไร ลองดูกันไปนะครับผมซึ่งมันมีเอ่อ hellbound นะครับผมที่ปล่อยออกมา Angel NFT Collection นะครับผมเอ่อ Exhibition Universe นะครับผมซึ่งอันนี้แหละที่เราจะสามารถได้รับเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ Metaverse ที่ออกมานะครับผมก็บอกว่าอาจจะคุ้มค่ามากกว่าที่คุณคิดไว้นะครับผมแต่แน่นอนราคาตอนนี้เป็นราคาที่แม่งไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าพูดถึงตรงๆนะในการที่แบบเข้าซื้อนะครับผมก็มองว่าราคาแม่งก็เป็นราคาที่ใช้ได้แม่งสุดยอดจริงเลยว่าราคา คุณสามารถไปดูได้นะครับผมในส่วนของอ่า เดี๋ยวนะ มันจะมี มันจะมีไอ้นี่อยู่ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าคุณเข้าไปดูนะครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่นะฮะเนี่ย Citizen นะครับผมมันจะมีเห็นไหม คือมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมมันจะมีแบบ วี ไอ พี ก็จะมีแบบอันนี้อย่างเงี้ย อาร์ หนึ่ง New Trust นะครับผม คือมันจะมีรายละเอียดนะครับผมเขียนให้เราดูอยู่นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ Collection นะครับผม สี่พันสี่ร้อย เนี่ยมีใครเยอะมากนะครับผมจะมี วี ไอ พี อยู่แค่สองตัวเท่านั้นซึ่งราคามึงตัดทิ้งไปผมจำได้นะตอนนั้นมันมี Arrowhead ที่ปล่อยขายนะครับตอนนั้นเขาคงจะไม่รู้กันแหละนะผมไม่ได้ซื้อฮะเซ็งชิบหายเลย จากใจเซ็งจริงๆนะนะแต่ตอนนี้ราคาแม่งแพงแล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเคละถ้าอยากจับต้องจริงก็ดู ดู Citizen ก็ได้ครับแต่ไอ้พวกราคาสูงๆเนี่ยก็ ทำใจหน่อยนะฮะอย่าไป รีบซื้อขนาดนั้นนะครับเพราะราคาสูงก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ดีขนาดนั้นนะครับผม อย่างเงี้ย เอ่อซูโดโซโดโซโดอย่างเงี้ยก็อยู่ในระดับเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็สามารถซื้อได้เนี่ย ศูนย์จุดสอง ก็โอเคราคาโอเคอยู่นะฮะราคาใกล้ๆกันอยู่ก็อันนี้ก็รายละเอียดคร่าวๆนะเพราะว่ารายละเอียดจริงๆยังไม่เจาะลึกขนาดนั้นนะครับเพราะเจาะลึกไม่ทันจริงๆนะครับผมบอกกันไว้นิดนึงนะแล้วก็ส่วนอีกอันนึงคือ Alpha Core นะครับผมอันนี้ราคาค่อนข้างน่าสนใจและจับต้องนะครับผมเพราะตอนนี้อยู่ใน Community Operation นะครับผมแล้วก็อยู่ในส่วนของ Premium Membership Launch ที่จะออกมาในอนาคตแล้วก็ Metaverse Service นะครับผม Launch ถามว่าไอตัวที่เขาบอกทั้งหมดเนี่ย มันทำเสร็จแล้วนะครับ มันแค่รอเวลาปล่อยออกมาอย่างเดียวนะครับผม คือมันอาจจะไม่ได้แบบแบบครบองค์ประกอบขนาดนั้นนะแต่สิ่งที่เขาเขียนโรดแมปต่างๆเนี่ยเขาวางองค์ประกอบได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่รอเวลาปล่อยออกมาให้เร็วที่สุดนะครับผมเราจะเห็นว่าการปล่อยของมันค่อนข้างเร็วมากนะครับผมจากการที่กันเอาออกมานะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วกลับมาในส่วนของ DOSI นะครับผมพูดถึงรายละเอียดของ DOSI นะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์นะเชิญชวนนะครับเข้ามาที่ลิงก์ผมได้หรือว่าใครที่มี DOSI ก็สามารถที่จะเอาไปลงได้เช่นเดียวกันนะครับผมในคอมเมนต์นะเออ เออเอาไปลงแล้วกันเดี๋ยวผมจะเปิด ลงใน Twitter ผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไว้นะครับผมแต่จริงๆแล้วผม คำชวนผมเต็มแล้วนะฮะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะฮะเรามาดูตรงส่วน Membership นิดนึงนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกให้เข้าใจนะครับผมก็คือ ในส่วนนี้นะจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับผมคือยอดเงินยอดดอนนะครับผมที่เรามีนะครับผมยอดซื้อของเรานะครับผมแล้วก็ไอตัวตัวละครของเรานะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับใช้ห้าตัวในการอัปเกรดเป็น Visitor ใช้สิบตัวนะครับผมอัปเกรดเป็น Resident ใช้สิบห้าตัวอัปเกรดเป็น Citizen นะครับผมตอนนี้มี Citizen คนหนึ่งแล้วนะครับผมถือว่าเร็วมากๆนะครับผม เร็วไม่รู้เร็วจะเร็วแค่อะไรขนาดนั้นนะครับผมจะเอาอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็เร็วจริงๆยอมรับนะครับผมยกมือให้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนร่างนะครับผม level up นะคุณจะ level up ได้ยังไงนะครับก็เลือกตัวละครของคุณนะครับผมอาจจะเกี่ยวกับสีด้วยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อจำกัดนะครับผมก็คือคุณต้องเช็คดอนดอนคุณมี หนึ่งพัน ไหมนะครับผม เช็คว่าคุณซื้อครบสองร้อยดอลสองร้อยดอลลาร์นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ถูกขนาดนั้นนะครับ คุณถึงสามารถอัปเกรดได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับและแน่นอนนะครับผมคุณมีโอกาสในการซื้อนะครับผมใช้ Marketplace ซื้อนะครับ เพิ่มเติมนะฮะโดยสามารถดูใน property นะครับ level นะครับผมกดไปดูนะตอนนี้สองกับสามมีการปล่อยขายอยู่นะครับผมแล้วก็ ระดับราคาก็ค่อนข้างที่จะ มีคนกวาดราคาไปอยู่นะครับผมก็จะเห็นอยู่ระดับสองก็มีคนปล่อยมานะครับผม สอง สามก็จะปล่อยมาราคานี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลไหมผมผมมองผมมองอย่างนี้นะครับผมว่า DOSI เนี่ยโหดชิหายเลยบอกตรงนะฮะพี่แก ไม่ธรรมดานะยอมรับเลยจากใจเลย สมเหตุสมผลกับราคานี้ไหมผมบอกนะครับผมยอมรับนะว่าราคานี้สมเหตุสมผลนะครับผมแล้วก็ เป็นราคาที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเหมาเหมาฟอนจริงเนี่ย อืม ผม ไม่อยากให้คุณซื้อ คือสิบห้าสมมติถ้าคุณซื้อสิบห้าตัวในราคาหกสิบ หกสิบดอลคุณไปซื้ออ่าไอ้นี่ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหม เราคูณง่ายๆแบบง่อยๆนะครับผม เอ่อแบบหนึ่งนะฮะขออนุญาต สิบห้าคูณหกสิบห้า นี่กูไปลบทำแพ็คแคอะไรเนี่ยสิบห้าคูณหกสิบห้า ประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าดอลนะครับผมในการซื้อมา ให้ครบ เพื่อที่จะเป็น เลเวลสาม ซื้อเลเวลสามเลยไหมง่ายดีจบดีแต่จริงๆมันมันไม่ได้นะครับผมเพราะมันต้องอตัวที่นับนะครับผมในส่วนของ community นะครับผมก็คือไอตัว Citizen ตัวนี้นะเงื่อนไขของมันคือ หนึ่งพัน คนแรกเท่านั้นนะครับผมใครมาก่อนช้าหมดอดนะครับผมอัพด้วยตัวเองไม่ได้ซื้อมานะครับผมสำคัญนะทำให้เช็คอินต่อวันได้แต้มมากขึ้นนะครับผมเริ่มต้นจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับอันนี้สำคัญนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสามร้อยคนแรกที่จะอัพจากเลเวลสองไปเลเวลสามจะได้เพชร NFT tier สองเป็นรางวัลนะและท้ายสุดสามสิบคนแรกได้อัพจากสามไปสี่ก็จะได้เพชร tier NFT นะครับสูงสุดไปนะครับผมก็ อืม อัพเองดีกว่านะอย่าซื้อเลยนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังนะแต่เลเวลหนึ่งซื้อได้นะครับผมซื้อรัวๆได้เลยนะสบายๆนะครับผม นี่ก็เป็น NFT ตัวหนึ่งนะครับที่ DOSI Thailand Community พูดออกมานะครับผมแน่นอนนะครับผมในสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกนะครับผมจากจิตจากใจนะครับผมว่ามันไม่ง่ายนะตารางการเงื่อนไขนะครับผมอัปเกรดนะแน่นอนจ่าย หนึ่งพัน ดอลเสียเออซื้อนะครับผมสองร้อยดอลขึ้นนะครับผมอันนี้จ่าย ห้าพัน ดอลซื้อ หนึ่งพัน ขึ้นนะครับผมแล้วก็จ่าย ห้าหมื่น ดอลซื้อ หนึ่งหมื่น ดอลขึ้นนะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับผมสำหรับเราหมื่นดอลก็เท่ากับ สามแสน กว่าบาทนะครับผมเขาถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะครับจากจิตจากใจเลยนะฮะ แน่นอนนะครับสิ่งที่เราจะได้รับกลับมานะมันเยอะกว่านั้นนะครับผมเพราะตอนนี้ใน DOSI นะครับผมก็จะมีอาณาจักรของเขานะครับ Evolution Experience ทุยลืมกันกันอีก Experience นะครับผม Evolution นะครับผมก็ว่ากันไปแล้วก็แน่นอนนะ DOSI Eco Ecosystem นะครับได้ปล่อยกระเป๋าเวอร์ชัน beta สามารถไปทดสอบใช้ได้นะผมบอกไปแล้วนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ารายละเอียดขั้นตอนทั้งหมดผมคิดว่าพูดครบแล้วนะครับผมแล้วก็ข้อดีข้อเสียของมันน่าจะพูดเกือบครบทั้งหมดแล้วนะครับผมยังไงก็ตามผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาฟังเข้ามาชมนะครับผมถ้ามีจิตมีใจนะครับผมที่อยากจะร่วมช่วยผมนะครับผมก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับผมที่ลิงก์ของผมนะครับผมลิงก์เชิญชวนของผมนะฮะผมก็จะไปแข่งขันกับชาวบ้านชาวเมืองเขาต่อไปนะครับผมแน่นอนนะครับผมก่อนที่จะท้ายสุดสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมนะฮะสิ่งสำคัญนะครับไปที่คอสามนะครับ คอสาม DOSI นะครับผมจะมีกิจกรรมนะครับผมที่ให้ทำนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่ามันทำให้คุณนั้นมีโอกาสรุรับเพิ่มมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนว่าวิธีการในการ search หาก็แค่พิมพ์คำว่า DOSI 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 นะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีแบบ Daily Check นะครับ เช็คทุกวันนะฮะ อันนี้ผม อีวิตไปแล้ว แปด คนนะ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เป็นแรงแรงจิตแรงใจนะ ผมช่วยผมนะครับ ผมผมรู้สึกว่าทุกๆคนนั้นเป็นเหมือนกับ ครอบครัวของผมนะครับผมผมไม่ได้พูดเกินจริงไปนะ ผมน้ำตาจะไหล ผมมีครอบครัวที่รู้สึกดีอย่างนี้ อันนี้ line up นะครับ gourmet นะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะฮะ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ which up the following นะครับผม reward line up gourmet NFT holder คุณไปดู following นะครับผมว่าจะมีตัวอะไรที่ได้รับนะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะมันจะมีรายละเอียดให้เราดูนะครับผมว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งคุณตอบแล้วคุณตอบ ถ้าตอบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตอบผิดมันจะใช้เวลานานนะครับผมเราก็สามารถไปดูได้นะครับผมเนี่ยเขาถืออะไรอยู่อ่ามีอะไรที่เขาถืออยู่ไหมเราก็สามารถเข้าไปไล่ดูได้นะฮะว่าเฮ้ยมีอะไรเปล่าวะมีนาโชช็อกโกแลตไวน์มัชเมโลนะครับผมซึ่งแน่นอนคำตอบก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมหลายคนก็มองว่าเฮ้ยคำตอบยากเกินไปนะครับผมผมก็ต้องบอกเลยนะว่าคำตอบไม่ได้ยากนะครับผมคำตอบถึงขั้นง่ายด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกกันอีกนิดนึงนะครับบางทีแบบ เฮ้ยบางคนบอกว่าเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ บางคนบอกว่าคำตอบยากจังทำไม่ได้หรอกเอ่อคือคุณแค่ไปตอบคำถามนะครับผมไม่มีใครไปกัดคุณนะครับไม่มีใครไปกระทืบคุณนะครับผมแล้วก็คำถามก็ดูง่ายมากๆนะครับผมในส่วนของการตอบคำถามนะครับผม แป๊บนึงขออนุญาตนะฮะผมดูงานก่อน แต่เอาจริงนะผมพุ่งตรงนะไปแข่งแข่งกับชาวบ้านชาวชาวเมืองเขามันก็ยากนะครับผมเพราะว่าโอ้โหแต่ละแต่ละคนนี่ ระดับ top tier จะใช้คำว่า top tier ไม่ผิดหรอกนะครับผมเพราะว่า พี่แกนี่ก็สร้างสร้างช่องนะอย่าง God DeFi ก็สร้างช่องมาหมื่นกว่าคนนะครับผมโอ้โห จุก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 แต่ก็แน่นอนสนุกครับผมมันกันหน่อยนะครับผมการแข่งขันมันเป็นอะไรที่ มันสนุกอะผมว่านะ ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าคุณไม่ได้แข่งขันนะครับผมคุณจะสนุกกับมันไหมล่ะ คำตอบแรกคือ Why นะครับผมคำตอบที่สองนะครับผมก็จะมีเนี่ย line up นะครับผม NFT sale นะครับตอบว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งก็ตามตอบคำถามนั้นไปเลยนะครับผมสบายๆนะฮะ อันที่สามนะครับผมคุณแน่นอนนะครับผมในดอนนะครับที่เกิดขึ้นก็แน่นอนคุณตอบได้ถูกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอ่ามีคำตอบที่แบบตอบผิดนะครับผมใน line up ก็จะมีอ่าแจก whitelist นะครับผม purchase ซื้อเท่าไหร่นะครับผมในส่วนที่ได้นะครับผม reward ก็คือ สามพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม ต้องดูก่อนนะครับผมว่าเขาบอกว่าคำถามผิดนะครับผม ไม่ใช่แบบถูกนะ <laughs> ชีวิตชีวิตที่หายน่าดูเลยนะเนี่ยแบบว่าเฮ้ยอะไรวะอันนี้ก็จะมีคำใบ้อยู่นะครับผมลิงก์นะฮะก็คือเหรียญ support นะครับผม ของตัวไลน์โดยตรงนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอันนี้ support DOSI Google ไหมนะครับผมคำตอบคือแน่นอน support อยู่แล้วนะครับผม สุดท้ายนะครับผม answer นะครับผมแน่นอน user can transfer DOSI while beta ยังโอนไม่ได้นะครับผมไม่ต้องรีบโอนขนาดนั้น ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วก็เข้ามาช่วยผมนะครับผมให้ผมติด leaderboard หรือเปล่านะฮะอีกนิดนึงยังไม่ติด leaderboard ไม่เป็นไร ผมจะพยายามต่อไปนะครับผมในส่วนของการทำนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากร่วมแรงร่วมใจนะครับผมให้ผมติด leaderboard นะครับผมก็มาสามารถกด invite friend ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องตามเรา subscribe นะครับผมอ้อสุดท้ายนะครับผมในส่วน DOSI นะครับผมสิ่งที่ หลายคนไม่ทราบนะครับผมว่า DOSI Citizen นั้น มีประโยชน์อะไรนะครับผมอย่างหนึ่งนะครับผมคือประโยชน์ในการได้รับของรางวัล Weekly Adventure นะครับประโยชน์ที่สองนะครับผมคุณจะมีโอกาสนะครับผมได้ที่ดินเพิ่มมากขึ้นนะครับผมมีโอกาสลุ้นรับ Metaverse ของคุณนะครับผมและมีโอกาสอีกหลาย ๆ โอกาสนะครับผมที่จะตามมานะครับผมและโอกาสนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่สำคัญมากสำหรับตัวคุณนะครับผม สุดท้ายนะครับผมผมไม่ใช่เป็นช่องใหญ่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นช่องที่อาจสปอนเซอร์นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยๆกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับผมผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะช่องเราจะแข็งแกร่งโคตรๆนะครับคุณพ่อคุณแม่คนแข็งแกร่งนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ